สร้างระบบหัวเนี่ยเขาจะออกยังไงนะครับระบบแทงการแทงหัวเนี่ยเขาจะเป็นยังไง จากที่ผมเคยพูดไว้นะครับ ว่ามันสำปะหลังสายพันธุ์พวงเพชร เขาจะออกหัวหลายชั้นนะครับนี่ชั้นแรกอันนี้เน่าแล้วครับเพราะว่าไม่มีดินให้ดูดซับอาหารเนาะ ชั้นแรกเขาจะออกอยู่ด้านล่างเนี่ยนะครับตรงรอยแผลตัดนะครับชั้นแรกนะครับจากที่ผมเคยเจอมานะครับจะออกรอยแผลตัดชั้นที่สองเนี่ยเขาจะชอบออกตามตามรอยตามันนะครับแทงออกครับเขาจะมีหลายชั้นมาก เห็นไหมครับเนี่ย ระบบหัวเขาจะใหญ่แบบ ใหญ่พอสมควรนะครับ ระบบหัวเขาจะมีเขาชอบจะมีสองชั้นสามชั้นนะครับ เนี่ยระบบหัวของมันสำปะหลังสายพันธุ์พวงเพชรนะครับถ้าสมบูรณ์สมบูรณ์หน่อยเขาจะมีหลายชั้นต่อเนี่ยเขาขึ้นหัวหลายชั้นแบบ เขาขึ้นหัวหลายชั้นมากระบบหัวของมันสำปะหลังสายพันธุ์พวงเพชรนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยเขาจะมีชั้นล่างขึ้นมาขึ้นมาสองถึงสามชั้นได้ ถ้าเราเตรียมดินดีๆนะครับ แปลงเนี้ยหัวมันสำปะหลัง
วิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้ถ่ายทำมาเพื่อศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการทำเกษตรไร่มันสำปะหลัง ขอให้เกษตรกรทุกท่านรับชมด้วยความบันเทิงนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องรถไถโคราชชาแนลอีกแล้วนะครับผมพบกันประจำวันอาทิตย์และวันพุธของสัปดาห์ครับผมพบกันเช่นเคยครับผมเกษตรกล้าดำเนินรายการในช่องรถไถโคราชชาแนลนะครับผมวันนี้ผมก็ได้ ออกพื้นที่นะครับ เนื่องจากพื้นที่บริเวณรอบข้างก็ประสบปัญหาภัยแล้งเนาะผมก็ได้ขับรถตระเวนออกเช็คพื้นที่และก็ขับรถดูมันสำปะหลังของพี่น้องชาวเกษตรกรในโซนพื้นที่อำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมานะครับ ว่าใครได้รับ ประสบปัญหา จากปรากฏการณ์เอลนิโยกันบ้างนะครับ เช่นเคยครับ ผมก็จะตามหาสายพันธุ์ที่ไม่ค่อยปลูกกันหรือว่ามี มีปลูกน้อยนะครับ เพื่อจะ มาทำข้อเปรียบเทียบนะครับ ว่าทำไมเขาถึงปลูกน้อยเพราะให้ผลผลิตไม่ดีหรืออย่างไรอย่างนี้นะครับ ผม วันนี้ก็จะเข้ามาตรวจชมแปลงมันสำปะหลังสายพันธุ์พวงเพชรนะครับ พี่น้องเกษตรกรในช่อง YouTube หลายๆท่านก็ปลูกกันเยอะนะครับ เนื่องจากเขาให้ผลผลิตที่ดีนะครับ ถ้าเกิดเขาได้ได้ดินดี มีการปรุงดินที่ดีนะครับ มันสำปะหลังสายพันธุ์พวงเพชรนี่เขาจะออกหัวรอบโคนเง่า แล้วก็ออกสองชั้นสามชั้นเห็นมาแล้วนะครับผม แต่ในโซนนครราชสีมาอำเภอเสิงสางเนี่ยก็จะเห็นอยู่แค่แปลงเดียวครับ ที่เคยมาถ่ายก่อนหน้านู้นครับ จะอุดมสมบูรณ์มาก แต่ตกมาปีนี้นะครับ ปีนี้มันสำปะหลัง ทิ้งใบหมดเลยครับ เพราะเนื่องจากสภาพอากาศที่แล้งจัดนะครับผม สุขภาพมันจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปนี้กันครับ ไปกันครับ ครับผม ด้านหน้าผมนี่ก็คือมันสำปะหลังสายพันธุ์พวงเพชรนะครับ ถ้าเกิดคนไหนที่ปลูกแล้วก็จะสังเกตได้ง่ายเลยครับว่า นี่คือเป็นสายพันธุ์พวงเพชรนะครับ เนื่องจากใบเขาจะ เป็นรูปหยดน้ำนะครับ เขาจะไม่ได้เป็นรูปหอกนะครับ เขาจะเป็นรูปหยดน้ำนะครับ เนี่ย ยอดเขาจะเป็นสีม่วงนะครับ ออกม่วงสั้น ๆนะครับ จะไม่เรียวเป็นรูปหอกนะครับ แล้วก้านใบเขาจะ ต้นลำต้นกับก้านใบเขาจะมี ความเป็นสีม่วง แล้วก็ตาเขาจะมีความถี่มากครับ ตาเขาจะมีความถี่นี่นะครับ คือลักษณะต้น พันธุ์ของมันสำปะหลังสายพันธุ์พวงเพชรนะครับ นี่ ลักษณะหัวเนี่ยเขาก็ มีดีพอสมควรครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปไปดูหัว นี่นะครับ เราเรามาดูกันอย่างใกล้ๆนะครับ ลักษณะ ของมันสำปะหลังสายพันธุ์พวงเพชรนะครับ ผมนี่ยอดจะมีสีม่วง ปนเขียวนะครับ แล้วก็ก้านใบก็จะมีแถบม่วง จะไม่ยาวมาก ทรงใบที่สมบูรณ์แล้วหรือว่าที่ พร้อมที่แก่แล้วเนี่ยเขาจะไม่ได้เป็นรูปหอกนะครับ จะเป็นรูปหยดน้ำนะครับ นี่ลักษณะของมันสำปะหลังสายพันธุ์พวงเพชร ลักษณะของลำต้นครับ เขาจะมีตาที่ถี่นะครับ เรียงขึ้นมาเลย ตาถี่ๆเรียงขึ้นมาเลย แล้วก็จะมี เส้นเป็น เป็นลักษณะของเด่นของเขาโดยตรงอะครับ เป็นลักษณะเฉพาะของเขานะครับ ถ้าเราเจอเราก็จะมองออก เนี่ยระบบหัวเขาจะ เขาจะมีหลายชั้นนะครับ เขาจะมีหลายชั้นมาก เห็นไหมครับ เนี่ย ระบบหัวเขาจะใหญ่แบบ ใหญ่พอสมควรนะครับ ระบบหัวเขาจะมีเขาชอบจะมีสองชั้นสามชั้นนะครับ เนี่ยระบบหัวของมันสำปะหลังสายพันธุ์พวงเพชรนะครับ ถ้าสมบูรณ์สมบูรณ์หน่อยเขาจะมีหลายชั้น ต่อเง่าเขา โหยบางพื้นที่ก็ได้ไร่ละ หกถึงเจ็ดตันก็มีไร่ละเก้าตันก็มี ถ้าสมบูรณ์สมบูรณ์ อันนี้เง่าเขาเล็กๆเองนะครับ เห็นไหมครับ แต่ระบบหัวใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยเขาจะลงหัวได้เร็วพอสมควร แล้วก็จะมีหัวหลายชั้นนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับ คือมันสำปะหลังสายพันธุ์พวงเพชรนะครับ อายุก็น่าจะอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า เดือนแล้ว หรือว่าเยอะกว่านั้นแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาดูต้นที่มีปัญหานะครับ ต้นนี้ มักจะเกิดเป็นโรคพุ่มแจ้อย่างนี้นะครับ เนี่ยก็ส่งผลกระทบให้มันสำปะหลัง ไม่มีใบมาสังเคราะห์แสงนะครับ ยอดเขาก็จะเป็นคล้ายๆ ถ้ามีตัวสีขาวๆก็จะเป็นเพลี้ยนะครับ ถ้าเป็นพุ่มอย่างเงี้ยบางโรคเขาจะทิ้งใบออกหมดเลย แล้วก็จะเป็นพุ่มอยู่ด้านบนอย่างเดียวอย่างเงี้ย ก็จะมีอีกโรคหนึ่งก็คือโรคพุ่มแจ้นะครับ ส่วนอย่างนี้เขาก็เหมือนจะชะงักแล้งไม่มีน้ำนะครับ แต่ บอกเลยระบบหัวของมันสำปะหลังสายพันธุ์พวงเพชรอ่ะ เขาดินเขาล้าว ได้รอบโคนเลยนะครับ เนี่ยเขาจะขึ้นระบบหัวเนี่ยเขาจะขึ้นรอบโคนต้นเลย ระบบหัวเขาจะขึ้นแบบ รอบโคนต้น ขุดหัว เราจะเห็นหัวเขาจนน่าตกใจเลยครับ เขาขึ้นหลายชั้นนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยเขาขึ้นหัวหลายชั้นแบบ เขาขึ้นหัวหลายชั้นมาก ระบบหัวของมันสำปะหลังสายพันธุ์พวงเพชรนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยเขาจะมีชั้นล่างขึ้นมาขึ้นมา สองถึงสามชั้นได้ ถ้าเราเตรียมดินดีๆนะครับ แปลงนี้ หัวมันสำปะหลังดกมากทุกปีเลย เพราะเป็นดินแบบ คล้ายๆดินร่วนปนทรายปนสีแดงด้วยนะครับ แต่ไม่เหนียวนะครับ ดินประเภทนี้ จะร่วนจะบีบแตกง่ายมาก เนี่ย จะบีบแตกง่ายมากครับ เขาจะมีความร่วน แล้วจะมีแร่ธาตุพวกหินเนี่ยสำคัญนะครับ หิน ในส่วนเอโดยส่วนใหญ่แล้วหินเนาะ หินเกล็ดเล็ก ๆ นะครับ ให้มี สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ จะดีมาก มันสำปะหลังถ้า ในพื้นที่ใดมีหินเยอะๆหน่อย หรือไม่ใช่หินก้อนใหญ่นะครับ ต้องหินก้อนเล็กๆนะครับ มันสำปะหลังเขาจะลงหัวได้ดีมาก คล้ายๆมีแร่ธาตุเนี่ยเห็นไหมครับ ดินแตกโอ้โห ใช้มือโกยดูก็เห็นแล้วครับเนี่ย โหดมากเลยมันสำปะหลังสายพันธุ์พวงเพชร เพียงแต่ปีนี้นะครับ เห็นไหมครับ โดยส่วนใหญ่เลย ถ้าเทียบกับ ปีเออ ปีที่แล้วที่ผมเคยมาถ่ายนะครับ ปีนี้ถือว่า ไม่ค่อยสวยงามนะครับ เป็นแปลงใหญ่เลยนะครับ ปีที่ ปีก่อนหน้านี้ผมเคยมาถ่ายเนี่ย แปลงนี้จะสมบูรณ์มาก เพราะ ฝนฝนปีที่แล้วจะไม่ชะงักขนาดนี้นะครับ แต่ตกมาปีนี้นะครับทำให้มันสำปะหลัง ได้หลายแปลงชะงักแล้งนะครับ ยืนต้นเหลือแต่ยอดนะครับ เดินเข้ามาเนี่ย เป็นพื้นที่โล่งๆเลยครับ แต่ถ้าแปลงใดที่มีน้ำหยดนะครับ แต่ถ้าแปลงใดที่มีน้ำหยดตรงข้ามนะครับ ฝั่งตรงข้ามคือ ระยองเจ็ดสองนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นแปลงน้ำหยดนะครับ ก็จะได้เปรียบเรื่อง ของโครงสร้างต้นและโครงสร้างใบ อันนี้ประมาณสามเดือนนะครับ มันสำปะหลังอันนี้แปลงนี้ประมาณสามเดือนนะครับ ก็สมบูรณ์ไม่ทิ้งใบนะครับ ส่วนแปลงไหนที่ไม่มีน้ำหยดนะครับ เช่นพวงเพชรแปลงนี้นะครับ ก็จะ เขาก็จะลงหัวนะครับ เขาก็จะไปสร้างระบบหัวข้างล่าง เห็น เช่น แบบนี้นะครับ เนี่ยดินเขาจะแตกร้าวอย่างเงี้ย คือเราขุดไปเนี่ยต้นเล็กๆก็จริงครับ ดูหัวเขาสิครับ เห็นไหมครับ นี่ ดูหัวเขานะครับ ต้นเล็กๆเอง นู่นเห็นไหมครับ เขาจะมีหัวหลายชั้นลงไปข้างล่าง ดูเพียงแค่ทรงพุ่มเล็กๆนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่แหละ มันสำปะหลังสายพันธุ์พวงเพชรอ่ะ ถ้าเกิดได้ดินดีๆนะครับ ดินเขาจะมีความร่วน ได้ดินดีๆ เขาจะลงหัวแบบ แทบทุกต้น ดินจะแตกร้าวแทบทุกแปลงเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูให้ทั่วแปลงกันครับ นู่นจากที่เดินมานะครับ เดินมาเรื่อยๆนะครับ ก็มาดูเกือบโซนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะตรวจเช็คดูว่า ช่วงนี้มันสำปะหลังสายพันธุ์พวงเพชรเขาลงหัวดีหรือไม่ อันนี้น่าจะเป็น อันนี้ไม่ใช่พวงเพชรนะครับ นี่เราจะแยกออก อันนี้เป็นระยองเจ็ดสองนะครับ ก้านแดงๆอย่างนี้ ม่วงๆอย่างนี้นะครับ ถ้าพวงเพชรนะครับ พวงเพชรนี่ ส่วนพวงเพชรเขาจะเป็นประมาณนี้นะครับ ใบเขาจะไม่ได้ยาวมาก นี่คือพวงเพชรนะครับ เออเขาใช้สารกำจัดศัตรูพืช เอ้ยวัชพืชอะไรเอ่ย อันนี้เป็นสารกำจัดวัชพืช นี่เอสโซนัส เก้าห้าตาหมาแดง เขาใช้กำจัดวัชพืชนะครับ พื้นที่ของเขาก็หญ้าตายดีมาก ไม่มีหญ้าเลย ก่อนหน้านี้น่าจะมีหญ้าขึ้นมาก่อน แล้วก็กำจัดไปแล้ว สงสัยจะรอฝนนะครับ ช่วงนี้มันสำปะหลังทิ้งใบหมดเลยครับ ทิ้งใบหนักมาก เพราะว่าเขาแล้งจัดนะครับ แล้งจัดมากช่วงนี้ ไม่มีฝนแม้แต่หยดเดียวเลยครับ มันสำปะหลังหลายๆแปลงก็ได้รับประสบปัญหาไปเยอะมาก ถ้าต้นสมบูรณ์สมบูรณ์ทรงสูงๆอย่างเงี้ยน่ะ ผมว่าระบบหัวน่าจะดีนะครับ ดินเขาแตกโคตรดีเลย มันสำปะหลังสายพันธุ์พวงเพชรเนี่ย เขามักจะมีหัวสองชั้นสามชั้นเลย ขุดไปยังไงก็เจอครับ แล้วดินเขามีความร่วนซุยที่ดีมาก ใช้มือเดียวขุดสบายเลยครับ นู่นเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะนับให้ดูว่า เขาเป็นหัวเป็นชั้นยังไง เขา เขาจะมีชั้นข้างล่างเนี่ย หนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นเนี่ยครับ ระบบหัวมันสำปะหลังสายพันธุ์พวงเพชรเขาจะเป็นชั้นเป็นชั้นเลยนะครับ ถ้าได้แปลงที่สมบูรณ์สมบูรณ์อ่ะหูยหัวเป็นหวีเลยอ่ะเป็นหวีเป็นหวีรอบโคนเง่าเลยนะครับ อย่างนั้นอ่ะ ถ้าเกิด เราดูแลดีๆ ไร่ละแปดถึงเก้าตันมีแน่นอนครับ เห็นหลายๆช่องเขาทำได้นะครับผม ถ้าเขาสมบูรณ์จริงๆเห็นไหมครับ เขาจะ ดินเขาจะแตกร้าว แต่ยอมรับครับ ดินแปลงนี้ร่วนซุยมากครับ ไม่มีความแน่นเลย อืมขุดยังไงก็เจอหัวเนี่ย มีแต่หัวใหญ่ๆเลยครับ แต่ระบบหัวเขาเยอะมาก ไม่ต้องขุดลึกเลย เดี๋ยวเรามาดูต้นที่เขาโดนน้ำเซาะนะครับ ว่าโครงสร้างระบบหัวเนี่ยเขาจะออกยังไงนะครับ ระบบแทงการแทงหัวเนี่ยเขาจะเป็นยังไง จากที่ผมเคยพูดไว้นะครับ ว่ามันสำปะหลังสายพันธุ์พวงเพชร เขาจะ ออกหัวหลายชั้นนะครับ นี่ ชั้นแรกอันนี้เน่าแล้วครับ เพราะว่าไม่มีดินให้ ดูดซับอาหารเนาะ ชั้นแรกเขาจะออกอยู่ด้านล่างเนี่ยนะครับ ตรงรอยแผลตัดนะครับ ชั้นแรกนะครับ จากที่ผมเคยเจอมานะครับ จะออกรอยแผลตัด ชั้นที่สองเนี่ยเขาจะชอบออก ตามตามรอยตามันนะครับ แทงออกตามรอยตามันนะครับ ชั้นสองชั้นสามเนี่ย ชั้นสองชั้นสามเนี่ยเขาจะแทงออกตามรอยตามันนะครับ แล้วก็จะมีชั้นบน มันสำปะหลังถ้าดินมันสำปะหลังสายพันธุ์พวงเพชรนะครับ ถ้าดินร่วนซุยนะครับ จะมีถึงสามถึงสี่ชั้นนะครับ แล้วเขาจะออกตามไม่ใช่จะออกแค่ รอยแผลตัดนะครับ เขาจะออกรอยตามมันเนี่ยครับ เห็นไหมครับ ตามตามันเขาจะแทงออกได้เรื่อยๆครับ แล้วถ้าพื้นที่ใดเลียไอ้มีดินอย่างเงี้ยคล้ายดินแดงนะครับ ดินแดงปนหินลูกรังนะครับ สัก สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีอินทรีย์วัตถุมาลงนะครับ ปรุงดินดีๆ แล้วมีระบบน้ำหยดนะครับ บอกเลยว่ามันสำปะหลัง ที่เจอดินอย่างเงี้ย เขาจะได้แป้งดีแล้วก็ให้ผลผลิตดีนะครับ เนื่องจากมันสำปะหลังเขาเดินหัวได้ดี ดินเขาจะไม่แข็งนะครับ ถ้าปกติดินถ้าไม่มีน้ำฝนเลยอ่ะเขาจะบีบยากนะครับ แต่เนี้ยผมใช้มือเดียวนะครับ บีบก็ยังแตกง่ายๆนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย เขาจะไม่แข็ง เขาจะไม่ แน่น เขาจะมีความร่วนซุย เป็นผงง่ายครับ มันสำปะหลังจะชอบนะครับ ดินประเภทนี้นะครับ แล้วก็จะให้ผลผลิตจากแป้งที่ดีนะครับ ผม ถ้าเกิดเราเปรียบเทียบจากมันสำปะหลังสายพันธุ์พวงเพชรนะครับ ถ้าเกิดเขามีน้ำหยดเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้คือมันสำปะหลังระยองเจ็ดสองนะครับ ก็เป็นมันสำปะหลังที่พื้นที่ส่วนใหญ่ปลูกนะครับ ก็เห็นได้ง่าย เราก็จะจำลักษณะได้ง่ายนะครับ ก็ไม่ค่อยได้นำเสนอ เพราะนำเสนอบ่อยแล้วนะครับ ผม แต่แปลงนี้ให้ผลผลิตดีนะครับ มันอายุ สามเดือนนะครับ ดินเริ่มแตก ดินเริ่ม ร้าวให้เห็นแล้วนะครับ โครงสร้างต้นก็สมบูรณ์มาก ไม่ค่อยเป็นเพี้ยไฟลายแดงเลยนะครับ สมบูรณ์แบบไม่ค่อยเป็นใบด่างนะครับ ก็ใบด่างก็จะมีให้เห็นนั่นแหละครับ แต่จะไม่ ไม่ไม่เยอะจนน่าตกใจ แปลงนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์ทุกปีครับ อันนี้ไม่น่าเป็นห่วงเลย แปลงนี้เขาดูแลดีนะครับ เจ้าของเขาดูแลดี แต่ที่น่าตกใจก็คือ พันธุ์พวงเพชรนะครับ ที่เคยมาถ่ายทุกปีทุกปี ปีนี้ มาถ่ายปุ๊บก็นั่นแหละครับเห็นไหมครับมุมสูง เขาจะไม่ค่อย สมบูรณ์สักเท่าไหร่ปีนี้นะครับ เนื่องจากเขาเจอ ปรากฏการณ์เอลนินโยทำให้ ฝนทิ้งช่วง สามถึงสี่ เดือนเป็นเวลายาวนานนะครับมันสำปะหลังก็ เขาจะเขาจะทิ้งใบเพื่อจะ ลงหัวสร้างแป้งแล้วครับเพราะว่าเขาไม่มีน้ำฝนให้เขาได้ยืดต้นอีกเนาะ เขาก็จะอาศัยจากน้ำค้างน้ำหมอกจากอากาศที่ตอนเช้าเขาจะจับดูดซับธาตุอาหารตอนนั้นแหละครับเอาไปปรุงอาหารแล้วก็ลงเป็น น้ำตาลสะสมแป้งอย่างนี้นะครับผม ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับที่ พื้นที่จังหวัดอื่นก็นิยมปลูกกันเนื่องจากเขาให้ผลผลิตเร็วแล้วก็ลงหัว มีหลายชั้นลงหัวได้รอบโคนต้นโคนเง่านะครับ มันสำปะหลังสายพันธุ์พวงเพชรนะครับผมพื้นที่ใดที่ปลูกดูแลดีผลผลิตดีมากๆนะครับเขาให้ผลผลิตต่อเง่าเนี่ยมี ห้า ห้ากิโลขึ้นแน่นอนนะครับไปถึงยี่สิบกิโลยี่สิบสามกิโลก็มีคนชั่งให้ดูแล้วนะครับผม มันสำปะหลังสายพันธุ์พวงเพชรก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับที่ ถ้าหากไม่มีการแพร่ระบาดของโรคใบด่างก็แนะนำให้ปลูกนะครับ พื้นที่ใด ลองปลูกแล้วเขาลงหัวได้ดี ให้ผลผลิตดีก็รักษาสายพันธุ์นี้ไว้นะครับแต่ว่าพื้นที่ใด ลองปลูกแล้วเขาไม่ค่อยมีหัวก็เปลี่ยนสายพันธุ์อื่นเพื่อให้มันสำปะหลังแต่ละสายพันธุ์มันตรงกับ ความต้องการของดินเรานะครับผมดินเราเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง หนึ่งอย่างนะครับที่เขาเลือกสายพันธุ์ของพืชด้วยนะครับผมบางครั้งเราเอามันสำปะหลังสายพันธุ์อื่นที่ ระบบหัวดีระบบหัวใหญ่จากพื้นที่อื่นมานำมาปลูกพื้นที่เราแต่ไม่มีหัวมีแต่รากอย่างเงี้ยมันก็มีนะครับผม เราก็ค่อยๆศึกษาหาสายพันธุ์มันสำปะหลังมาปลูกในแปลงของเรานะครับ ส่วนยาฆ่าหญ้าอ่าผมเห็นเขาเอามา แปะไว้แล้วนะครับ นี่ ยาฆ่าหญ้าเอสโซนัสเก้าสิบห้าตาหมาแดงนะครับนี่เป็นสารกำจัดวัชวัชพืชนะครับผม จะเป็นพวก พืชที่เขาต้องกำจัดเช่นประเภทใบกว้างนะครับเช่นใบ เบี้ยหินโคกกระสุนสาบม่วงมายาลาบสาบเสือ เช่นแห้วหมูเนี่ยตัว พืชพวกนี้แหละครับจะทำลาย ยากนะครับเขาเป็นพืชใบกว้างนะครับ พวกนี้เขาจะมีรากที่ลึกนะครับเขาจะตายยากด้วยนะครับผมก็ลองไปใช้ตามดูนะครับพื้นที่ของเขาก็โล่งอืมกลิ่นยังแรงอยู่เลยครับ ครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์เล็กๆน้อยๆให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรไร่มันนะครับครับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องรถไถโคราชชาแนลทำคลิปดีๆทำคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับมันสำปะหลังและราคามันสำปะหลังออกมาด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ